อ้ามันเอางูมาจากไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้าไม่หยัง
มากินนี่
<laughs> คือหมานแท้ มันได้สาบงู มันได้สาบงูซื่อๆจะไปเอามาแต่เสือ
ดูโซนอย่าง
ส้มสวนยามแมลงโอ้ยฮ้อนแท้ๆห้าโมงแล้วยังได้ลงมาสวนพี่น้องจ๋า เออ
นี่มันกำลังเป็นอ้วนดู ก็ฮอนแต่นี้ยังติด
มาหาเอาผักไปทำกับข้าว อีลอกย่ายขึ้น
เป็นลอยน้ำ
อีลอกย่ายขึ้นเลยนะ
ไปเล่นน้ำก่อนนะ
ไปสิเดินไปทางป้าปอมหนูป้าปอมจะไปกระโดดน้ำ ไปหามะเขือมาอ้อมเส้นน้องหนูก่อน
หนูจ๋า
ที่พอจะจมที่มันมีจระเข้อยู่ข้างในนะแล้วก็มีปลาฉลาม
นารินไม่ต้องลงหรอกพี่พลอยกับพ่อผมจะลงเอง ลินไม่ต้องลงหรอกลินดูอยู่นี่ มันน่าจะตกใจ
ปลาฉลามนะ
แต่ไม่หรอ
จระเข้นะ
เออไม่กลัวหนูไม่ต้องลง ลินกลัวใช่ไหม กลัวไหม ไม่ลงก็ไม่ลงพี่พลอยว่ายน้ำไม่เป็น
เลี้ยงควายบางคน
ไม่ต้องลงหรอกเออ เดี๋ยวจะไปเที่ยว ยังมากเลย เตะอีก
<laughs> อย่าทำของคุณตาเดี๋ยวของคุณตาหักดูควายน้อยด้วยนะ
เตะอีก
อยากกินควายน้อย
เออมันเพิ่งตัวเล็กอยู่เดี๋ยวมัน
ไม่อยากกินควาย
แล้วค่อยขี่
ไม่อยากไปดูน้องเป็ด
เออ ส้มแท้เนี่ย มองส้ม
เบิ่งแม่น้องพลอยเพิ่นสิไปอันกระโดดน้ำเพิ่นสิเฮ็ดคืออยู่ในคลิปหั่นนะสิพาเพิ่นจมหรือสิพาเพิ่นลอยไปเบิ่งดู
เป็นคืออยู่ในคลิปอยู่
มันสิเป็นอยู่ว่านอนแผ่อ่างหลังอันนี้ยันบ่เป็นอยู่ สะอัน แม่นยังเดี๋ยวนี้
หาลักมะม่วงก่อนอันดับแรก
น้ำปลา สิได้ เอาหน่วยที่ใหญ่บ่ได้อันห่อหนนะ
เบอร์หมดบ่ได้ห่อ
พี่พี่พี่ หน่วยบักใหญ่พี่ เพ่ โอ้ปอ
ก็บ่เห็น เห็นอยู่
ปอหน่วยบักใหญ่บักใหญ่น้ำเมืองย่าได้ซื้อมันฮะ เออตกหลุม โอ
คือว่ามีแมง้งาม
ผู้ใดผู้สาวอยู่กกหนาว
โอ้โห แต่มันมีอย่างอีกบ่ สิบลุแล้ว
พูดสิดุนะน่ะ โอ้ย
เออน่ะ
แม่ฝีมืออยู่แล้ว อ้าวปอประมาณ เบิ่งเอาหน้าแม่น้องพ่อใหญ่ส่ำใดคะเบิ่งเอา ซ้ำหน้าแม่ โอ้ยเป็นมะม่วงแฝด มันก็เลย
สองหน่วยสามหน่วยนี่มันเป็นห้าโลผมบอก
อันนี้ครับเพราะว่ามันเหลืองเลยเลย
ไปจับผู้ไปไปจับผู้ไปให้ป้าลงมึงดูมังม่วงน้ำเมืองยาก
แล้วแปลว่ามันเหลืองแหละมันเหลืองแหละเพราะมัน
โอ้ย
อ๋อเออมันแก่เฮ้ยมันแก่แล้วปอ
เหลือง
ปอ เอาจับ
ห้ากิโล
ปลา ห้ากิโลแน่นอนเลย น้ำเมืองย่า น้องพ่อยเพิ่นผู้ห่อแค่ทางไตทางไต
เอ้ามันไปบ่ฮอดเฮ้ยบ่บ่อนตังเลย
ปีตะกะปีที่แล้วหันให้คนงานห่อให้ปีนี้บริจางคนงานมาห่อ กับมันสูงขึ้นหลายเนาะพลอยเนาะปีที่แล้วมันเตี้ยๆหนึ่งเฮาขึ้นบันไดก็ได้
โอ้โอ้โอ้เหยียบมา
ห่อได้สู้หน่วยปีที่แล้วฮะ
เอามันสูงไปบ่ฮอด
ปีนี้มันสูงแล้วก็หมดส้มก็หลาย
เลี้ยงหมดส้มเหรอ
หมดส้มหลายค่ะบ่เคยฆ่าหมดส้ม
บ่ได้เอาไปแกะเบิ่งก่อนเด้อ
ได้นะ
แม่น้องพลอยเพิ่นสิหามะม่วงไปกินมื้ออื่นมองทำงานเพิ่น
แกบ่
จักแล้วมันอยู่ในถุงมันก็เนียน
ก็ดีนะ
อืม
มันคืออัน
กระดานบ่
เออ อีหลีได้พอ
กระดานก็บ่เอาผู้ไปเอาต้นผู้เอาต้นใหญ่ผู้
เอา มันเป็นมะม่วงแฝดวะถ้าถ้าเอาลงหน่วยนึงก็ต้องเอาลงคูบ่ ที่เราเบิ่งดู
มันเบิ่งบ่ออกดอกมันเนียนผิวมันเนียน
มันก็กระดานทั้งคูได้นะมันก็
เออมันกระดาน
มาขึ้น ยันแมงวันทองเจาะ เนี่ยอันนี้ดู
หึ ผู้อันนี้เด้หน่วยหน่วยนี่นี่นี่ หน่วยสีเขียวจัดนี่
แม่นอยู่บ่
เออ สีเขียวออกเขียวๆแก่ๆนี่
มีแฝดอยู่บ่ มันแม่นมันตกปกเป๊กเลยตัว
ว้าวป้อ หมกม่วงหน่วยละโล เฮาก็เบิ่งบ่ออกแล้วเนาะแต่สีผิวมันอันนั้นล่ะได้ล่ะ
เขียวเข้มเนาะ
ผิวมันเขียวเข้มล่ะได้ล่ะ
เขียวดูเด่นแปลว่าแก่แล้ว เราบ่ได้
โอ้ถามเฮาเฮาก็บ่รู้คือกัน แต่ละหน่วย
เอออ่อนหน่อย แต่ว่ากินส้มได้
นาเมืองย่า มะม่วงกินสุกกะบางคนเขาก็แซ่บบางคนก็บ่มัก เขามักกินแก่
อ๋อ
เต็มถังละเต็มคุ จักเขาเบิ่งแนวใดเนาะเฮาก็บ่จักผู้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  ผู้ต้นผู้ ผู้
นี่มะม่วงน่ะ
ฮะ คือกัน นาเมืองย่าคือกัน นาเมืองย่าแต่เบิ่งไม่เป็นว่ามันเป็นเก๋แบบไหนมันอ่อนแบบไหน บอ ใหญ่คือกัน ดกมากเลยอ่ะ บอ
อ๋อคือบ่มาฮอดอันทางพี่ค่ะ
อ่า
บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อพอ
ก็เบิ่งอยู่บ่ได้คิดว่ามันสิดกปานนี้ อืมสุดรูปสิเล็บอยู่สิเบิ่งแบบใดว่ามันแก่หรือบ่แก่
คือจะได้แม่นี่
เบิ่งบ่ได้เป็นได้
แม่นี่แก่หัว โอ้โห
สิได้หน่วยได้แก่
บ่บอก
นี่เด้นี่สามหน่วยนี่เด้สามหน่วยบงนี่เด้ซะ
เขียวเข้ม อันนี้
นี่นี่นี่สามไปอีก
อันนี้
เออแก่อยู่บ่
ถือบ่ล่ะ
เบิ่งบ่เป็น
หน่วยแก่ อ่อนบ่ ว่าแต่ว่าหน่วยที่เฮาเว้าผู้หาแก่เฮาผู้
เอาเลยไหม
เอามันสุก
ว้าวแต่ละหน่วยโอ้ กิโลหนึ่งอันนี้ก็ได้ อ๋อ พิลึกพิลือ
แก่เห็นบ่หน่อยนี่
ตาสะอ่อนคักป้า
ผู้เดียวกินบ่เบิดเนี่ย
โอ
พี่น้องเอ้ยกินเบิด้เถิดเนี่ยสิเบิดหน่วยนึงเนี่ยค่ะ
โห อื
เนี่ยคือไปขึ้นหน่วยน้อยๆเนาะ
มหกหน่วย
แม่นลงมาพาด อีนั่น
สามหน่วยหั่นละเอาไปโลดหลายคน
สิได้ไหม
เออ ป้อพิลึกอหลี
เนี่ยคือไปคือบ่ใหญ่เด้อแม่
เออ โหอ๋อ นาเมืองย่าป้าพิลึกพิลือ กระดอกกระเดีย ป้อแต่ละหน่วยฮะนะ โอ้ เป็นโลผู้ใดหน่วยหนึ่งนี่ฮะ
นั่นละเบอ เอ้ามักลำไยต้นนี่เพิ่นคืออันนั้น
มักลำไยหยังอันนี้มักอันทุเรียน
เออทุเรียน ห้าสิบนลินมาดูรังอะไรเนี่ยป้าเอารังอันนี้ลงให้ดูนี่
ไปอ๋อเต็มคุละ ห้าหกหน่วยป้า ต้องพอ
พูละสองหน่วยพูละสองหน่วย
อุตส่าห์เอาคุมาเก็บมันพัก
พูละสองหน่วย
ครบแล้วว่าสะพูละสองหน่วย
จัก
กันนับคนเลยไหม <laughs> แยกไปแบ่งพูดเลยไหม
ที่ได้
แบ่งพูดก่อน เมื่อน้องนารินเพิ่นก็อยากได้เป็ดอยากเล่นเป็ดโอ้ยสิได้มันไปใส่มันก็บ่ให้จับเนาะแม่มัน โอ้บรรยากาศคือฝนสิตกในฟ้าห้องครึมค่ำมาละพี่น้องจ๋า ขอเก็บบรรยากาศไว้แค่นี้เด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้สวัสดีค่ะ